ช่อนแล้วก็ ใส่กระชายเยอะๆมีคลิปอยู่นะ โบขอแค่คำหนึ่ง
มันหวานนะ
อ่ะโบบอกว่าไม่ค่อยกินน้ำยาเท่าไหร่ถ้ายิ่งหวานแล้วจะทำไมแต่ยิ่งไม่ชอบ ของพี่คนที่อยู่ข้างหน้าแมคโครเขาจะหวานเค็มอันนี้หวานเจี๊ยบ
หวานจริงๆ
ฮะ
อืม
ไม่ต้องระแวงหรอกปล่อยมันเล่นไปหันไปหันมา มันตัวทำให้ระแวงนะ
อืมหวาน
ฮะ
หวาน
หวานไหม หวานดีหรือหวานไป
หวานไปเลยฉันไม่กินหวาน คนที่กินหวานเขาคงชอบเปล่า
ขนมจีน
อืม
ส่วนใหญ่ไม่มีหวานจ้ะถ้าเป็นน้ำยามันจะหวานมันจะมันเผ็ดเผ็ดนิดๆแล้วก็จะแบบ feel คนถ้าคนกินขนมจีนน้ำยากะทิเขาจะรู้ว่ามันไม่ใช่ feel หวานอันนี้มันหวานแบบ หวานมันไม่ใช่หวานกะทิอ่ะมันคือมันหวานน้ำตาลอ่ะเข้าใจไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขยับ ดูไอเด็กนี่มันเขย่ารถเกือบแล้วเพื่อนเกือบถล่มดูหน้ามันนี่ดูหน้ามันจำหน้ามันไว้ จำหน้ามันไว้ อุ้ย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 
ตาแดง
อุ้ยอุ้ยทำไมหน้าทุกคนใหญ่กันหมดเลยโอเคครับร้านนี้รวมๆให้เท่าไหร่
7
อันนี้รวมๆให้7ใช่ไหมโอเคครับความชอบของแต่ละคนก็แล้วแต่ชอบแล้วกันบางคนกินหวานก็จะบอกว่าอร่อยเนาะเราไม่กินหวานกันเราก็รีวิวกันตามนี้แหละโอเคประมาณนี้เพื่อนสบายสบายสไตล์เราครับผม จะรสชาติใครก็รสชาติมันเนาะลองดูแต่ว่าความคุ้มค่าเขาให้เยอะนะพูดถึงเส้นเนี้ยหมายถึงเส้นเขาให้เยอะดี
ราคาได้อยู่
ราคาคือบางคนก็ ถ้าใครชอบความปริมาณความเยอะกินได้หลายอย่างก็ลองร้านนี้ดูนะครับก็ ไปละ ของต่อก็รวมๆต่อก็ให้6 เต็ม 10นะร้านนี้นะก็มันหวานไปนะแต่ว่าความเยอะก็โอเคนะให้7ก็ได้ให้รวมๆ7ก็ได้7 เต็ม 10เนาะเดี๋ยวต่อจะนั่งกินแล้วต่อรู้สึกว่าต่อจะกินหมดหรือเปล่าวะขนมจีนปกติเวลาแม่ทำต่อจะกิน 3-4 ถ้วยเลยนะ แต่นี่ถ้วยหนึ่งเราไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า <laughs> โอเคไปเจอกันสบายๆสไตล์เราครับผมความชอบก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ คือพอเรากินอะไรหวานๆอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบ มันไม่ใช่ของหวานไงมันเป็นแบบ มันไม่ใช่ของปิดท้ายของหวานเนี่ยเข้าใจป่ะของคาวเราพอกินหวานมันก็จะแบบ กินยากหน่อยนะโอเคครับไปละสบายๆแต่เราบ๊ายบายมิ
บายบาย
ไก่ไก่
นโม
ไก่ไก่กา
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กาม
ชื่อช่องว่า
กายกายกายยาว
สบายสบายสไตล์เรา ไปแล้วครับบ๊ายบายก่อน
กายกายกาม
ไปเล่นตรงนู้นอย่าวิ่ง
Have a nice day ครับผมขอให้วันที่ดีสำหรับทุกคนขับรถขับลาก็คาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ก็ขอให้ใส่หมวกกันน็อกอุบัติเหตุมันไม่เตือนเรานะครับระวังตัวเองไว้ด้วยครับผม
โมเดินไม่ได้